เฮ้ยปี สองพันยี่สิบห้า งานจะหายากขึ้นไหมเนี่ย
ว่าไงเพื่อน ทำไมหน้าเครียดงั้นล่ะ กลัวตกงานเหรอ
ก็ใช่นะสิ ข่าวก็เยอะ เทคโนโลยีเปลี่ยนเร็ว อนาคตเราจะเป็นไงวะ
ไม่เห็นต้องเครียดเลยเพื่อน ถ้าเรารู้ว่าตลาดต้องการอะไรอะนะ โดยเฉพาะทักษะ hard skill เด็ดๆ ปี สองพันยี่สิบห้า นี่เงินเดือน up แน่นอน
จริงดิ ทักษะอะไรบ้างวะ บอกหน่อย
อันดับแรกเลยนะ เอ ไอ กับ Machine Learning ใครทำเป็นนี่โคตรเทพบอกเลยว่าอนาคตไกล
โห แล้วมีอะไรอีก
ต่อมาก็ Data Science กับ Big Data วิเคราะห์ข้อมูลเป็น เห็นอนาคตธุรกิจชัดแจ๋ว และที่ขาดไม่ได้ Cyber Security ทุกบริษัทต้องมีปลอดภัยไว้ก่อน
โอ้โห แจ่มเลยว่ะเพื่อน ต้องรีบไปศึกษาเพิ่มแล้ว
ใช่แล้ว ปี สองพันยี่สิบห้า ไม่ต้องกลัวตกงาน ถ้าเรามีของไป upskill กัน นอกจากนี้ยังมี Cloud Software Dev Digital Marketing อีกเพียบ อย่าลืม save เก็บไว้ดูและแชร์ให้กับเพื่อนๆกันด้วยล่ะ